สวัสดีค่ะ เทรวีพันธ์นะคะ จากช่อง YouTube มะเร็งไตเสื่อมปรึกษารวี วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้ว เทปมีเกร็ดความรู้มามอบให้กับท่านผู้ชมในเรื่องของไต เราทราบกันดีแล้วนะคะว่าไตของเราค่ะเป็นอวัยวะที่มีสองข้าง อยู่ใต้ชายโครงทางด้านหลังของเรานั่นเอง ซึ่งไตของเราเนี่ยค่ะจะมีรูปร่างคล้ายถั่วทำหน้าที่ในการกรองของเสียผ่านทางปัสสาวะของเรา ซึ่งวันนี้เทคก็จะมาบอกในเรื่องของ สาม ค่าเลือดสำคัญที่บ่งบอกว่าไตของเรายังปกติดีอยู่หรือไม่ ค่าที่หนึ่ง ค่าบันคือค่าของเสียในเลือดนะคะ ใช้วัดสภาวะการทำงานของไต การกรองกรวยไต รวมถึงมีหน้าที่ในการดูแลตับนะคะ ซึ่งค่าบันเนี่ยค่ะของคนปกติจะอยู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบ เท่านั้นนะคะ จะต้องไม่เกินนี้ หากเกินเราจะต้องตระหนักและดูแลควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ อาจจะต้องมีการคุมอาหาร คุมปริมาณ คุมรสชาติ รวมถึงทานสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายเพื่อที่จะช่วยในการฟื้นฟูไตนะคะ จำไว้นะคะทุกท่านว่าค่าบันยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ค่าที่สอง ค่าครีเอตินินหรือค่า ซี อาร์ นะคะ คือค่าการทำงานของไต ซึ่งค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดี โดยปกติแล้วคนปกติจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ค่ะ จะต้องไม่เกินนี้นะคะ ค่าที่สาม ค่า อี จี เอฟ อาร์ เป็นค่าวัดการทำงานของไต ซึ่งค่านี้ค่ะ ทางการแพทย์เขาจะช่วยในการระบุระยะของไตได้ จะอยู่ที่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะปกติก็คือ หนึ่งร้อย ต่ำกว่า เก้าสิบ ก็คือระยะที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่ำกว่า หกสิบ ก็คือระยะที่สองแล้วนะคะ ต่ำกว่า สามสิบ ก็คือระยะที่สามแล้วนะคะ ซึ่งระยะที่สามอะค่ะ เป็นค่ากลางของระยะของไตแล้วนะคะ ทุกท่านควรที่จะต้องตระหนักถึงแล้วนะคะ หากพาตัวเองเดินทางมาสู่ในเรื่องของไตเสื่อมระยะที่สามได้แล้ว เราต้องรู้แล้วนะคะ ว่าเราควรที่จะปฏิบัติตัวยังไง คุมอาหารยังไง ผักผลไม้อะไรควรทานได้อะไรไม่ทานได้ น้ำควรทานวันละเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตต้องตระหนักถึงนะคะ และต่ำกว่า สิบห้า คือระยะที่สี่แล้วนะคะ และระยะสุดท้ายคือต่ำกว่า สิบ เป็นระยะที่ห้า ซึ่งเป็นระยะที่เตรียมตัวในการที่จะต้องฟอกไตแล้วนะคะ ซึ่งหากว่าผู้ป่วยเริ่มตกอยู่ในสภาวะของไตเสื่อมอะค่ะ สิ่งหลักๆเลยที่เราควรทำคือ หนึ่ง การคุมอาหาร และ สอง ทานสารอาหารที่มีประโยชน์เพื่อช่วยในการฟื้นฟูไตนะคะ สองอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรที่จะต้องตระหนักถึงนะคะ ซึ่ง สาม ค่าเลือดนี้ที่เทสบอกอะค่ะ เป็นค่าที่คนป่วยก็ควรรู้ คนไม่ป่วยก็ควรรู้ เพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมร่างกาย เพื่อต่อต้านและต่อสู้กับโรคเสื่อมที่กำลังจะมาถึงนะคะ และคลิปหน้าเทสจะนำเกร็ดความรู้ในเรื่องของค่าของบัน มีผลอย่างไรต่อสภาวะของโรคไตให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้เทสขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ